สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิจิตรขอเชิญพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตรณที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตรในวันจันทร์ที่ 29 มีนาคมนี้เวลา 17 นาฬิกา
สวัสดียามเช้าค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ 7:30 น.ถึงเวลา 8 น.ค่ะ กับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยคุณอัชนัทปรารถนารักษ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กันกับเช้าวันศุกร์ที่ 19 มีนาคมนะคะ ก็เริ่มต้นของวันนี้ด้วยความ เป็นสิริมงคลแล้วก็ปลาบปลื้มปิติของพสกนิกรชาวพิจิตรนะคะ ที่จะได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสเสด็จทรงเปิดที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตรนะคะ ในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะคะ เวลา 17 นาฬิกา รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงของข่าวเด่นชลวันเมืองงามนะคะสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ มีข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรนะคะ ในเรื่องของการคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ 17 ถึง 20 แล้วก็ 23 มีนาคมค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมที่บริเวณดังกล่าวทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่และมีฝนบางแห่งค่ะสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนทำให้ภาคใต้มีฝนน้อย ส่วนในช่วงวันที่ 21 ถึง 22 มีนาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนก็ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของฝนฟ้าพายุคะนองลมกระโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่เริ่มจากที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะก็จะได้รับผลกระทบต่อๆกันไปค่ะส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะสำหรับคำเตือนนะคะในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะเกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะดังกล่าวโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งขณะฝนฟ้าคะนองค่ะและไม่ควรเข้าใกล้สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงรวมถึงต้นไม้ใหญ่แล้วก็ป้ายโฆษณาสูงๆขณะที่ลมกำลังพัดแรงด้วยนะคะนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารดีๆจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมขอขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆด้วยนะคะในส่วนของพสกนิกรชาวพิจิตรนะคะที่จะมีโอกาสได้เข้าเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะซึ่งในส่วนของจังหวัดพิจิตรเองนะคะทางด้านของนายรังสรรค์ตันเจริญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะคะทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภอเพื่อเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตรในวันที่ 29 มีนาคมนี้เวลา 17 นาฬิกาค่ะสำหรับศาลจังหวัดพิจิตรนะคะได้อำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนมายาวนานถึง 122 ปีแล้วค่ะก่อตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2442 เป็นอาคารไม้ชั้นเดียวมุงสังกะสีต่อมาในปี 2507 ได้รับงบประมาณการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ตึก 2 ชั้นหลังคาทรงไทยแต่ด้วยจำนวนอรรถคดีที่เพิ่มขึ้นนะคะกับพื้นที่ใช้งานคับแคบในปี 2553 ค่ะศาลจังหวัดพิจิตรได้รับบริจาคที่ดินจากคหบดีจังหวัดพิจิตรพร้อมทั้งได้รับงบประมาณ 243 ล้านบาทเศษในการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ขนาด 14 บัลลังก์ซึ่งได้เปิดใช้งานมาแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2557 จนถึงปัจจุบันค่ะสำหรับการเตรียมรับเสด็จในวันที่ 29 มีนาคมนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานดำเนินการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็สมพระเกียรติที่สุดนะคะโอกาสนี้ขอเชิญชวนชาวพิจิตรนะคะเฝ้ารับเสด็จกันโดยพร้อมเพรียงนะคะในวันและเวลาดังกล่าวค่ะ ซึ่งในส่วนของการเตรียมที่จะรับเสด็จแล้วนะคะ ทางด้านของจังหวัดพิจิตรก็มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบึงสีไฟนะคะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเท่าที่เห็นมาก็คาดว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่รวมพลคนจิตอาสาได้มากที่สุดของจังหวัดพิจิตรเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ามีการร่วมกิจกรรมกันมากกว่า 1,000 คนกันเลยทีเดียวนะคะ ที่ บริเวณบึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรที่เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่กลางเมืองพิจิตรเนี่ยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด แล้วก็ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่สำคัญของประเทศด้วย ทางด้านของศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญกับกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบึงสีไฟ เพื่อสืบสานโครงการจิตอาสาพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ ตลอดจนส่งเสริมความสามัคคีสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนค่ะ โดยภายหลังพิธีเปิดแล้วนะคะ ก็มีการแบ่งเขตทำความสะอาดรอบบึงสีไฟ เช่นการเก็บกวาดขยะตัดแต่งกิ่งไม้ แล้วก็การปรับพื้นที่โดยรถจักรขนาดใหญ่ด้วยที่ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ซึ่งนอกจากในส่วนของกิจกรรมจิตอาสาแล้วนะคะ ทางด้านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในที่มาจากส่วนกลางเลยนะคะ ก็มีการนำสื่อมวลชนนะคะ ทุกแขนงเลยทุกช่องทุกสังกัดนะคะ มาจากกรุงเทพมหานครมาลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการโคกหนองนาโมเดลแบบอย่างความยั่งยืนจังหวัดพิจิตรที่แปลงของป้าจ่อยนะคะ นางบุญมีเรเรืองนะคะ เจ้าของพื้นที่ที่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร ซึ่งก็นำโดยทางด้านของพันเอกกัญจนัทเพชรแสง ผู้อำนวยการส่วนประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขานุการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะคะ ก็มาพร้อมกับสื่อมวลชนหลายๆคนเลยเกือบ 40 ชีวิตนะคะ มา เยี่ยมชมพื้นที่โคกหนองนาของป้าจ่อยนะคะ ก็เลยคิดว่าทำยังไงชีวิตจะเปลี่ยนแปลง ทำยังไงจึงจะอยู่กับครอบครัวได้นานๆ จึงไปเรียนรู้นะคะ จากหน่วยงานราชการที่ได้ไปจัดอบรมเรื่องเกษตรอินทรีย์ ก็ได้ไปเจอกับทีมของกอรมนจังหวัดพิจิตรนี่แหละ ที่ไปจัดอบรมในพื้นที่ ตำบลหนองสโหนอำเภอสามงามเนาะ โดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็เกิดความสนใจในเรื่องของโคกหนองนา เพราะว่านาที่มีอยู่เนี่ยแล้งไม่ค่อยมีน้ำ ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ 15 ไร่เนาะ ก็เกิดความอยากที่จะใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์นะคะ ทางด้านของกรมนเขาก็ได้มีการประสานของงบประมาณจากกองสลากนำทหารมาขุดดินให้ แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงจนเกิดความสำเร็จในการทำโคกหนองนา ทำให้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น จากที่เมื่อก่อนอย่างที่บอกไปว่าทำนาได้แต่ข้าวแล้วก็เสียสุขภาพเพราะว่าสารเคมีเนาะแต่ว่าตอนนี้ได้เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาปลูกผักอินทรีย์เอาไว้กินเองด้วยที่เหลือก็แบ่งขายสามารถมีกินมีอยู่มีใช้ได้อย่างยั่งยืนกันเลยนะคะ ซึ่งป้าจ่อยเนี่ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนจากที่เขามีที่นาอยู่เต็มๆเลยเนี่ย15 ไร่เขาก็มีการมาแบ่งโซนเป็นสัดเป็นส่วนเมื่อก่อนแล้งตอนนี้เนี่ยมีบ่อน้ำแล้วค่ะมีบ่อน้ำเป็นสัดเป็นส่วนมีการปลูกผักเลี้ยงกบด้วย ใครที่สนใจจะไปศึกษาดูงานนะคะก็สามารถติดต่อผ่านทางกอรมน.จังหวัดพิจิตรได้นะเอาละค่ะมาต่อกันที่การเฝ้าระวังการทุจริตโครงการอาหารกลางวันบ้างเนาะจังหวัดพิจิตรค่ะโดยนายพยนต์อัศวพิชยนต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้มีการร่วมประชุมคณะอนุกรรมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดพิจิตรค่ะโดยมีการประชุมติดตามผลการดำเนินงานตามแผนบูรณาการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะเพื่อรับทราบสาระสำคัญประกอบด้วยการเฝ้าระวังและติดตามตรวจเยี่ยมโครงการอาหารกลางวันนักเรียนและก็การจัดระเบียบพื้นที่สาธารณะในจังหวัดพิจิตรค่ะเพื่อให้การขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตจังหวัดพิจิตรเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมแล้วก็เพื่อให้เกิดการบูรณาการการทำงานร่วมกันต่อไปค่ะ น้องๆนักเรียนตัวน้อยๆเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นกำลังหลักสำคัญของชาติเลยเพราะว่าวันข้างหน้าในอนาคตเนี่ยเขาก็จะต้องโตเนาะไปเป็นเยาวชนไปเป็น ข้าราชการเป็น แรงขับเคลื่อนที่สำคัญของประเทศนะคะก็ต้องเริ่มกันตั้งแต่ การโภชนาการที่ดีเลยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ มาต่อกันที่ผลไม้ประจำท้องถิ่นของเรากันบ้างนะคะในเรื่องของส้มโอที่ 2-3 วันก่อนนี้นะคะมีข่าวในเรื่องของการสวมสิทธิ์มีการรับมาแล้วก็รับจากที่อื่นมาแต่มาสวมสิทธิ์เป็นส้มโอพิจิตรซึ่งตรงนี้นะคะทางด้านของอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะคะนายพิเชษฐ์วิริยพาหะค่ะก็ร้อนอกร้อนใจมากเลยนะคะมาพร้อมกับเกษตรจังหวัดพิจิตรแล้วก็ทางพาณิชย์แล้วก็หน่วยงานอื่นๆนะคะมาเข้าพบนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเพื่อหารือในกรณีผู้ประกอบการบางรายนะคะของโรงคัดบรรจุหรือที่เรียกว่าลงเนี่ยในจังหวัดพิจิตรมีการรับซื้อส้มโอนำเข้าจากต่างประเทศแล้วนำมาขอออกใบรับรองสุขอนามัยพืชเพื่อสวมสิทธิ์เป็นส้มโอไทยก่อนที่จะส่งออกขายต่างประเทศนะคะโดยกรมวิชาการเกษตรได้ปฏิเสธที่จะออกใบรับรองพร้อมดำเนินการตามมาตรการทางกฎหมาย นอกจากนั้นยังได้กำชับด่านตรวจพืชทุกด่านเพิ่มความเข้มงวดเฝ้าระวังตรวจสอบการส่งออกส้มโอไปต่างประเทศด้วย ซึ่งส้มโอนะคะเขาบอกว่าจะเป็นสิ่งต้องห้ามตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามพระราชบัญญัติกักพืชพ.ศ. 2507 ซึ่งการที่จะนำเข้าหรือว่านำผ่านเนี่ยต้องผ่านการวิเคราะห์ความเสี่ยงศัตรูพืชก่อน จึงจะสามารถนำเข้าหรือนำผ่านเข้ามาในราชอาณาจักรได้ และต้องปฏิบัติตามประกาศกรมวิชาการเกษตร เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการนำเข้าหรือนำผ่าน ซึ่งสิ่งต้องห้ามและสิ่งไม่ต้องห้ามพ.ศ. 2551 และเงื่อนไขการนำเข้าที่อธิบดีกรมวิชาการเกษตรกำหนด ซึ่งอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะคะ ก็ได้กล่าวเตือนเกษตรกรชาวสวนส้มโอ ต้องไม่ยอมให้ใครมาสวมสิทธิ์ใบรับรองนะคะ เพราะว่าถ้ามีการมาสวมสิทธิ์เป็นส้มโอของไทย แล้วก็ส่งออกไปประเทศที่3เนี่ย ก็อาจจะสร้างความเสียหายต่อเกษตรกรในประเทศ แล้วก็อาจทำให้มีแมลงศัตรูพืชกักกันที่ไม่เคยมีเข้ามาแพร่ระบาดในประเทศได้ อันนี้อันตรายมากเลยนะคะ เรามองโควิดเป็นหลักก็แล้วกันเนาะ เพราะว่า ถ้าเข้ามาแพร่ระบาดในประเทศได้เนี่ย ก็จะลุกลามไปในหลาย ๆ พื้นที่อีกนะคะ ซึ่งหลังจากที่มีการพูดคุยหารือกันแล้วนะคะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้สั่งการให้ทางด้านของพาณิชย์จังหวัดนายพิชัยเมืองมัจฉานะคะ พร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุ เพื่อป้องกันปัญหาลักลอบนำเข้ามาสวมสิทธิ์ส้มโอไทย ส่งออกไปต่างประเทศตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งพาณิชย์บอกว่าถ้า หากทำถูกต้องก็ยังจะสามารถส่งออกได้ตามปกติรวมถึงจะขอความร่วมมือให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ เกษตรกรเนี่ยไปยื่นขอรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือที่เรียกว่า GAP นะคะ เพราะว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคม ปีนี้เป็นต้นไปประเทศจีน ซึ่งเป็นตลาดหลักในการส่งออกส้มโอนะคะ ก็จะรับซื้อแต่ผลผลิตส้มโอที่ผ่าน GAP เท่านั้น ถ้าไม่ผ่าน GAP เขาก็จะไม่รับซื้อนะคะ และในส่วนลงไหนนะคะ ที่ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของกรมวิชาการเกษตร ก็จะต้องถูกเพิกถอนใบรับรองด้วยนะคะ อันนี้ก็จะส่งผลในระยะยาวเลยเนาะ เพราะว่าถ้าถูกเพิกถอนแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ขายไม่ได้เลย เพราะว่าจีนเนี่ยเขาก็จะรับซื้อแต่ผลผลิตที่ผ่าน GAP เท่านั้น มาต่อกันนะคะที่ในส่วนของมูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะ มีการเดินทางมามอบวัสดุอุปกรณ์ สนับสนุนอาชีพให้กับครัวเรือนยากไร้ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรค่ะ ทางด้านของมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนมีการจัดพิธีมอบวัสดุอุปกรณ์สนับสนุนอาชีพแก่ครัวเรือนยากไร้ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรโดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายสุรพงษ์เตชะหรูวิจิตรกรรมการรองเลขาธิการ มูลนิธิปอเต็กตึง นะคะ นางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนนะคะร่วมในกิจกรรมดังกล่าวด้วยซึ่งจังหวัดพิจิตรนะคะก็ได้รับคัดเลือกในการที่จะรับวัสดุอุปกรณ์จำนวน 11 ครัวเรือนค่ะโดยทั้ง 11 ครัวเรือนดังกล่าวนะคะก็คือ เป็นครัวเรือนที่มีฐานะยากจนนะคะที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปท.ซึ่งวัสดุอุปกรณ์นะคะที่ได้รับก็จะประกอบไปด้วย อุปกรณ์ด้านการค้าขายนะคะเช่นการขายก๋วยเตี๋ยวน้ำปั่นขนมหวานอุปกรณ์ของช่างทำผมแล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ด้านการก่อสร้างด้วยซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนที่มีรายได้น้อยมีโอกาสที่จะประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปค่ะ นอกจากกิจกรรมการมอบวัสดุอุปกรณ์แล้วนะคะทางด้านของสำนักทะเบียนอำเภอเมืองพิจิตรค่ะก็มีการลงพื้นที่นะคะไปบริการทำบัตรประชาชนนะคะบัตรประจำตัวประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะคะเพื่อรองรับการลงทะเบียนเราชนะสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ กรมการปกครองนะคะก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการทำบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายร่างกายได้นะคะจึงได้ มีนโยบายในการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มบุคคลดังกล่าว ที่ไม่สามารถเดินทางไปรับบริการได้ด้วยตัวเองนะคะซึ่งสำหรับการลงพื้นที่เนี่ยนอกจากที่จะไปบริการทำบัตรประจำตัวประชาชนให้แล้วก็ยังถือว่าเป็นการได้ออกไปเยี่ยมเยียนประชาชนนะคะแล้วก็รับฟังปัญหาเพื่อเก็บเป็นข้อมูลในการที่จะให้การช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้อยู่ดีมีสุขต่อไปนะคะมาต่อกันกับช่วงสัญจรปลอดภัยนะคะที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทราบว่าพี่ยุนะคะได้มีการมาต่อกันนะคะที่ช่วงของสัญจรปลอดภัยกันบ้างนะคะซึ่งทราบว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่ยุก็มีการ ได้บอกเล่าในส่วนของถนนนำร่องที่จะเสริมสร้างวินัยจราจรนะคะที่ทางจังหวัดเนี่ยโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยกำหนดให้เป็นเขตสวมหมวกนิรภัยขับขี่ปลอดภัยเคารพ กฎวินัยจราจรของจังหวัดพิจิตรนะคะก็จะ ประกอบไปด้วย17เส้นทางใน12อำเภอนะคะวันนี้ก็จะมาไล่ให้ฟังแล้วกันเนาะเพราะว่า ถ้าหลายๆคนเนี่ยจะเข้าไปอ่านที่เพจเนี่ยวันหนึ่งเรามีข่าวเยอะมากนะคะก็อาจจะดันหายไปแล้วหายากนิดนึงนะวันนี้ก็จะมีข้อมูลข่าวสารมาฝากกันนะคะเส้นที่1ก็จะ ประกอบไปด้วย ในเขตควบคุมของสภ.เมืองพิจิตรนะคะถนนสะหลวงตั้งแต่แยกหมอเลี้ยงถึงแยกราชรถเลยเส้นที่2นะคะเป็นความรับผิดชอบของเขตสภ.ตะพานหินก็คือถนน ชุมสายนะคะทางเข้าวัดสันติพลารามถึงสำนักงานที่ดินตะพานหินค่ะ จุดที่3สภ.บางมูลนาคก็จะอยู่ในเขตของถนนประเวศเหนือตำบลบางมูลนาคความยาว1กิโลเมตรค่ะ ของสภ.โพทะเลก็จะอยู่ในส่วนของถนนทางเข้าโรงพยาบาลโพทะเลเทสโก้โลตัสเอ็กเพรสอำเภอโพทะเลนั่นเองค่ะ ส่วนสภ.สามง่ามก็ตั้งแต่3แยกไปรษณีย์เขตติดถึงเขตติดต่ออำเภอวชิรบารมีเลยนะคะสภ.โพประทับช้างนะคะระหว่าง3แยกสันเพชรถึงวัดท่าบัวทองค่ะสภ.วังไซพูนถนนเขาทรายวังทอง นะคะก็คือบริเวณหน้าร้าน เบส บีทบุ๊กถึงโรงพยาบาลวังไซพูนค่ะสภ.ทับคล้อนะคะก็บริเวณตั้งแต่แยกวัดป่าไปสิ้นสุดที่แยกบ้านบ่อทรายนะคะจุดที่9สภ.วชิรบารมี ถนนทางเข้าโรงพยาบาลวชิรบารมี ก็ตั้งแต่หน้าตลาดราชรถพอเพียงนะคะไปถึงแยกการไฟฟ้าวชิรบารมีค่ะ จุดที่10นะคะสภ.สากเหล็กก็จะอยู่ที่ถนนสาย11นะคะสากเหล็กเขาทรายตั้งแต่ เขตติดต่อเนินกลุ่มนะคะถึงเขตติดต่ออำเภอวังไซพูนเลยค่ะ สำหรับพื้นที่ของสภ.ดงเจริญเริ่มตั้งแต่บริเวณทางแยกวัดป่านะคะถึงหน้าโรงพยาบาลดงเจริญค่ะสภ.บึงนารางถนนนครสวรรค์พิษณุโลกนะคะก็ที่บริเวณสี่แยกโพไซงามค่ะสภ.หนองสโหน ที่ถนนสายบ้านเนินปอนะคะถึงบ้านตอรัง ก็จะอยู่ที่บริเวณโรงสีชุมชนหนองสโหนไปจนถึงอู่ซ่อมรถมนตรีค่ะเขตสภ.วังว่านะคะก็จะอยู่ที่ถนนสายตะพานหินจนถึงวังสำโรงนะคะสภ.บางลายนะคะก็จะอยู่ที่บริเวณหน้าสภ.บางลายถึง หน้าปั๊มน้ำมันเดชาค่ะ สำหรับสภ.ย่านยาวนะคะก็จะเป็นในส่วนของถนนทางหลวงชนบทตั้งแต่พิจิตรจนถึงสนามคลีค่ะและ สุดท้ายนะคะอยู่ในความรับผิดชอบของสภ.ดงปะคำก็คือถนนพิจิตรตะพานหินตลอดสายเลยนะคะก็จะมีการคุมเข้มเนาะการสวมหมวกนิรภัยอย่างจริงจังตำรวจเขาก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายจราจรนั่นแหละค่ะถ้าใครไม่สวมหมวกนิรภัยเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันนะคะในส่วนของหมวกกันน็อกเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้เนาะว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ป้องกันตัวเองแบบเซฟที่สุดเลยตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 มาจนถึงธันวาเนี่ยระยะเวลาแค่3เดือนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ300กว่าครั้งแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย40กว่าราย49รายเนาะ ส่วนใหญ่ซึ่งก็คือจะเกิดจากการที่ไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยแหละค่ะบางคนเนี่ย อุบัติเหตุเบามากไม่ได้กระทบกระเทือนรุนแรงเลยแต่ว่าไม่ได้สวมหมวกกันน็อก ก็เลยทำให้หัวฟาดพื้นเสียชีวิตนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะที่นำมาฝากกันในเรื่องของ ถนนนำร่องเขตสวมหมวกนิรภัยค่ะสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะคะเป็นข่าวฝากจากทางด้านขนส่ง จังหวัดพิจิตรนะคะก็มีการ ร่วมกับภาคเอกชนจัดกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะทางด้านของนายประภัยสวนกูล ขนส่งจังหวัดพิจิตรนะคะเปิดเผยว่าใกล้ถึงช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆทำให้ปริมาณการจราจรค่อนข้างหนาแน่นในทุกเส้นทางนะคะจึงมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากกว่าปกติ สำนักงานขนส่งจังหวัดพิจิตรค่ะได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคเอกชนนะคะจัดกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญเพื่อช่วยลดและก็ป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยนะคะด้วยการเน้นย้ำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนให้ความสำคัญกับการตรวจความพร้อมของสภาพตัวรถเครื่องยนต์แล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบภายในนะคะโดยจะให้บริการตรวจเช็คความพร้อมรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์โดยไม่คิดค่าบริการจำนวนกว่า 20 รายการเลยทีเดียวนะคะเช่นการตรวจระบบเบรกสภาพยางอุปกรณ์ปัดน้ำฝนการทำงานของไฟส่องสว่างสัญญาณต่างๆโดยประชาชนนะคะสามารถนำรถเข้ารับบริการได้ฟรีที่สำนักงานขนส่งจังหวัดพิจิตรและสถานประกอบการที่มีป้ายประชาสัมพันธ์ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 เมษายนนี้ค่ะก่อนเดินทางก็ ตรวจสภาพรถนะคะเตรียมสภาพร่างกายเราให้พร้อมเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นปัจจัยของการเกิดอุบัติเหตุได้หมดเลยถ้ารถไม่พร้อมเนี่ย หรือว่าคนไม่พร้อมอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะ ไม่สามารถเป็นการขับขี่ปลอดภัยได้เลยนะคะโอเควันนี้นะคะก็เดินทางมาช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะที่ให้การติดตามรับฟังรายการของเรานะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเครือข่าย วิทยุชาละวันเมืองงามทั้ง28 สถานีด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆอปมชนะคะรวมถึงผู้ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกๆตำบลทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเลยนะคะที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสารดีๆให้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับในสัปดาห์หน้านะคะก็กลับมาพบกันนะคะในเวลาเดิม 7:30 น.ถึงเวลา 8 น.นะคะกับรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงาม อำนวยการผลิตโดยคุณอัชนะปรารถนารักษ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีก็ ไปพบกับพี่ยุนดาพันทองเนาะแล้วก็ในสัปดาห์นู้นกลับมาพบกับน้องมุกพัชรินได้ใหม่ที่เก่าเวลาเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จังหวัดพิจิตรขอเชิญพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตรณที่ทำการศาลจังหวัดพิจิตรในวันจันทร์ที่ 29 มีนาคมนี้เวลา 17 นาฬิกา
แจ้งเหตุรถกระบะชนมอไซค์กระบะบาดเจ็บ1ราย มอไซค์เป็นนักเรียนชายไม่สวมหมวกกันน็อกหัวฟาดพื้นตายคาที่1ราย
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
เพียวลูกแม่ เพราะอะไหล่คนไม่สามารถหาเปลี่ยนได้เหมือนอะไหล่รถสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับขี่หรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุและการบาดเจ็บทางสมอง
ชาวพิจิตรร่วมใจ สวมหมวกนิรภัย ขับขี่ปลอดภัย เคารพวินัยจราจร
ชาวพิจิตรร่วมใจสวมหมวกนิรภัยขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร จะไปไหนทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
โหแม่ ไปบ้านเพื่อนแป๊บเดียว ใกล้แค่นี้เอง ไม่ต้องใส่หรอกแม่ เดี๋ยวก็มาแล้ว
จะใกล้หรือไกลก็ต้องใส่มันอันตราย แกยังไม่รู้สินะ สถิติอุบัติเหตุจราจรของจังหวัดพิจิตรตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา รวมแล้ว 322 ครั้ง ตายแล้ว 49 คน บางคนอุบัติเหตุไม่รุนแรงด้วยซ้ำ แต่ว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก หัวก็เลยฟาดพื้นเสียชีวิตเลยนะลูก
จริงด้วยครับแม่ งั้นผมใส่ไว้ดีกว่า แม่จะได้อุ่นใจ ผมก็จะได้ปลอดภัยด้วย
ยังมีผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อีกจำนวนไม่น้อย ที่ไม่สวมหมวกกันน็อกโดยคิดว่าไม่เป็นอะไร แต่เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ก็สายจนเกินแก้
ชาวพิจิตรร่วมใจ
ชาวพิจิตรร่วมใจ
ร่วมใจ สวมหมวกนิรภัย
สวมหมวกนิรภัยขับขี่
ขับขี่
ขับขี่
ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร
ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร
จร